ใหม่ ดาวิกา โดนตกเต็มๆ เมื่อเห็นลูกสาวดาราดัง น่ารักเกินต้านมาก อีกหนึ่งลูกรักดาราดังอย่างน้องมาริน ลูกสาวของมิว นิฐษา ไฮโซเซน ที่ฉายแววน่ารักตั้งแต่เด็กๆ มีพ่อยกแม่ยกจำนวนมาก เมื่อแม่นิวและพ่อเซนโพสต์ภาพหรือคลิปลูกสาวลงอินสตาแกรมเมื่อไหร่ พี่ๆแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักแบบไม่ขาดสาย นอกจากพี่ๆแฟนคลับนอกวงการบันเทิง อย่างล่าสุด ใหม่ ดาวิกา นางเอกซุปตาร์ดังก็โดนน้องมารินตกอย่างหนัก ถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์ชมในไอจีแม่มิวว่าน่ารัก